สบายดีป้าลุง พ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้อยู่นาเจ้สายมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย เพิ่นชวนมาหยังก็บ่ฮู้ป้าลุง
เอามันเหนียนซะเด้อ
เอา มีปลาป้าลุงเอ้ย
ปลา
มีปลา เฮ็ดแนวใดเอาเจ้
มานึ่งมะนาวกับย่างแน่
ปลานึ่งหมากนาวว่าซั่น บ่าวขวัญกับน้องหมวยคนละเตาเลย หรือว่าบ่าวขวัญสองเตาเลยบ่
สองพี่น้องเอ้ย
ปาดโธ่
เอาเป็นผู้ชายต้องเอาเปรียบผู้หญิง
<laughs> บ่าวขวัญเข้าครัวป้าลุงเอ้ย
เอาเปรียบเรื่องนั่นนี่ก็บ่เป็นห่วง เอาเปรียบคนกินดีกว่า
ว่า <laughs> เรื่องกินนี่บ่าวขวัญสิเสียเปรียบแล้วคันนั้นนี่
พูดว่าพี่ด้วยเตาอันปิ้งนะ
ตัวนี้ แม่น เฮาก็ว่าอยู่
เอาหิ้วทรายมาโลด
เพิ่นบ่ได้ป้าสิได้เกี่ยวข้าวนี่ อีกจักเดือน บ่ป้า อีกจักเดือนสิได้เกี่ยวข้าวนี่ คือออกบ่เลย
ประมาณเดือนบ่ฮอดบ่
ป้าดโธ่
ปิ่นปากมาตี้ขวัญ โอ้ย งืองาก โอ้ย โอ้ย
ว่า ไปถามไปเกี่ยวข้าวบ่าวขวัญก่อน จะมาเกี่ยวเพิ่นว่า
ซั่นบ่
แม่น
ให้พืชมันอุดบ่ ตีบ่าวขวัญเลยแหละ
เอา บ่าวขวัญนั่นบ่ได้เรื่องบ่ หรือว่าแนวใด
บ่ทันใจ
บ่ทันใจ
ชมยังมัวอยู่ เอามีดหยอกตับ
เจ้า
ภายใน 2 อาทิตย์ก็ได้ลูก
ปาดโธ่ เจ้าเวียกกลางคืนนี่คือว่าเก่งหัวจัก
น่ะ
ว่าบ่าวขวัญ เฮ้ย
อันนั้นเรื่องธรรมดา
เรื่องธรรมดา
เรื่องธรรมชาติเลย บ่แม่นจะไปคิดอันอื่นได้ เรื่องนอน ธรรมชาติ
นั่นบ่
อันนั้นน่ะ
ปลาจักโลปะ
10 โล
ปลา 10 โล แม่น้องมินนี่ก็มา
เดี๋ยวเพิ่นว่าสิมีน้ำเจ๊กล้วยมาพร้อม
เอา
มึงน่ะไปเอาไปออกเลย
น้ำเจ๊กล้วยก็มีเหมือนกัน เห็นบ่ ขนาดใส่นะมันยังติดเนาะเนี่ย เนื้อปลาเขาเอาอันนั้นออก เขาเอา
ใส่เล็กน้อยนะบ่นะได้
เอา เซาะเกล็ดมันออกก่อนอันนี้เนาะ
ถ้าใส่เกลือหลายแห่งเค็ม
บ่ก็ได้ เขาเอาไปเล็กไปใส่ มันห่อนเอาไปใส่ที่
ย่างสองโต การสิเฮ็ดปลานึ่งหมากนาวเบิดบ่ บ่ปะ เฮ็ดปลานึ่งหมากนาวเบิดบ่กะหั่น
เพราะว่าย่างนะก็กินเลยเด้
อ๋อ
หมากนาวยังว่าบ่ได้ค่อยกินกันเด้
แม่น
ขออากาศก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อย
บรรยากาศ
พักผ่อนก่อนบ่ขวัญนะ
ฟินๆนะนะ นั่งชมวิวไปนำ
บรรยากาศดี อยู่เถียงนา ฟ้า นอนนอก บ่ควันสิได้นอนนอกมุ้งแล้วขนาดนี้
สุ
กแล้วป้าลุง
ช้างน้อยกินได้
ปาดโต
อีหล่าสิกินอีกอยู่บ่
ช้างก็มาบัดนี้ ช้างน้อย
แล้วเอามาอีก กินหลายสิถือ ของเขานะคะ
ปาดโต ปลา เข้ามาเลยแท้
มาพี้ บักหำน่ะ มาพี้ลูก มาพี้
กินหลายสิถืกลูก
เอาเลย อยากกินแบบนั้น
ลงมือแล้วป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ปาดโต
ป้าลุงใส่ได้เลย
ทีมงานป้าลุงเอ้ย ลงมือเลยสิ
ลงมือก่อน สบายดีพี่น้อง ซิมก่อน
ซิมมันก่อนนะซะ
แซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ หล่าสิกินอยู่บ่ ยังอยู่ บ่กินลงเล่นกันล่ะ ไป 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 บ่ช่องไป กินอีกบ่ เอาเรา
โอ้ ทางนั้นลงมือแล้วทางนั้น
เต้จะไปไส
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องเดือน ผู้ใดเลี้ยงว่าซะ บ่แม่น้องเดือน
เจ๊เกาเหลาพี่น้อง
เอา เจ๊เกาเหลาเลี้ยงว่าซั่น ขอบใจเด้อเจ๊เกาเหลาที่เลี้ยง
ขอบคุณแม่อยู่อเมริกาจ้ะ
ขอบคุณแม่อยู่อเมริกาที่เลี้ยงเด้อ
เอาไว้มันมีใครอยู่เลย
ลูกเด้อ
แซ่บบ่ป้าว่า
น้องเต้เบิ่งนะ
พี่น้องเอ้ย แซ่บ
แซ่บว่าซั่น
เต้เอ้ย เบิ่งการ์ตูนนำอ้ายเด้อ
ขัดสมาธิใส่ได้มันจังแซ่บ
จังแซ่บ
เฮาขัดสมาธิกัน
<laughs> โอ้ เด้อ ติบข้าวนี่
เด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ อุ้ย โคตร
ปาดโต ทางนั้นแบ่งกัน คือแบ่งกันเลยทางนั้นนะ
อันเดียวข้าน่ะก็บ่มีไผกิน ไอ้บอย
ยังบ่มี
ตะกี้เลี้ยงงัวอยู่ คือกันนะ พอจะได้ไปเที่ยว
เฮาสิได้กินผู้เดียวนั่นนี่โตนี่
ห้ามงัวอยู่ไส มันบ่ไปกินข้าวบาดนี้บ่
มันนอนอยู่
ทางนั้นน่ะเบิดเลยทางนั้นน่ะ สาวจ้อย แซ่บบ่สาวจ้อย
สาวจ้อยกินไวกว่าหมู่ก็เลย
สาวจ้อยกินไว
มันหวานเลยเนาะ มันแซ่บนะ น้องมวย
เนื้อปลาก็
น้องมวยบ่มีน้ำสด
น้องมวยบ่มีน้ำสดว่าซั่น
มาแบบแห้ง
<laughs>
ปลาลุยสวนกับ
ขนาดผัวเป็นยังแห้งพี่น้องเอ้ยได้กินปลาปลาแห้ง
เอา <laughs>
หมักน้ำเลยบ่ เกินน้ำแล้วมัน
อันนั้นมาถอดตัดตอนคืนไปบ่
เอียงน้อยสิมากินนำบ่เอียงน้อย เอา
บ่าวมิดบ่มีค่ากล้องบ่ได้กินดอกเดี๋ยวสิจบคลิป
<laughs> กินไปนำถ่ายไปนำ
เอาอยู่ที่ไหนที่นั่นใช่บ่
คุณอยากกินข้าวใช่ไหม ไม่ได้ผัดจิกหมูแล้วอยากกินน้ำหมู
ง่ายโพดเพิ่นกินบ่ได้เด้นี่
ไม่ได้ผัดไล่หมู ไล่เองเป็นหมูลาตาตั้ง
อันน้ำแกงหัวเย็นๆเนาะเฮ้ยบรรยากาศดีๆเนาะ กินได้
ให้น้องเบิ่งน้ำในเด้อวิน
ลูกน้ำเนาะ กินได้อยู่ดอกตอนนี้ แซ่บบ่เฮ้ย
บ่ควันมาแต่ไสนี่
มาแต่ละผู้สาว
มันมาแต่หลายผู้สาว
สวัสดีพี่น้อง
อันบ่ได้มาส่วนเขาไปถ่ายเขาบอกว่าเขามีความสามารถมากเลยเขายังสิบ่รอด
แม่นแบบว่า ถ้าบักบอยไปถ่าย
ปลาตัวปลาสองตัว
ไปถ่ายได้อยู่ ถ้าแบบเฮาสิไปเปิดเองแล้วมันเป็นได้
ติ้วสิกินนี่
ถ้าแบบว่าหัวหน้าพาไปถ่ายถ่าย
บ่ควันมานำหลังว่าซั่น
กันสุรามนะค่ายแน่นะสู
แบบ
แบบว่ากูก็ปล่อยไปเลยแบบนั้น
บอกกล้าให้บ่ได้ส่วน
มาใส่
บ้านอาจารย์นี่
ลูกเกิบเจ้าน้ำแต่แท้
สายแดงโยนข่าวมาให้ลูกกูแน่ กินปลาหนึ่งหมักหน้าน้ำกันเด้อ ปลาลุง
ข้าวเหนียว
หน่อยๆหน่อย
มาติ้วซะตุ่นให้เบิ่งมาเบิ่งตุ่นเลย เบิ่งตุ่นเบิ่งตุ่น
เอาลูกละ
บ่ควันเพิ่นมานำหลังใครแต่ยัง
เฮ้ยกูสวยฟังตาเขาก็เลือกคน
ข้าแต่ จงให้บ่ควัน
จบนะ
ขอบคุณแม่หลายๆที่
แม่นขอบพระคุณแม่หลายๆที่เลี้ยง
หยุดซะก่อนหยุดซะก่อน
เอ้าหยุดยั้งกูก็บอกว่าเขาก็เลือกคน
พ่อบอกเฮาย่านตะกี้เขาเจ้าบ่ฮู้ว่ามันได้หั่นนะ
บ่แม่นก็ห้าวเอง
บัดนี้นะย่านฮู้ว่าถ่ายมันได้ก็เลยน้อง
ปลาตัวทางนี้นะเบิดเลยทางนี้นะ
เด็กน้อยละรุดหัวกันลงไปเรียบร้อยแล้วสู
เบิดจักโตเลย
แน่นอน
เหลือแต่หัว
เออ
ปลาโถ
เอาคุณหนึ่งมาบวช
1 2 4 5
<laughs> คน
อยากอัน
ใกล้จะในน้องในท้องแม่น้องเดือนบ่มีฉันเป็น
ใจหรอก
มันปลา
ลูกกิน
ลูก
ท่านผู้ชม
ลูกปู่
กินปลาค่ะคนบ่ได้กินกันนี่เอาตัวนี้เทลงถาดก็ได้นะ ตัวนี้เทลงถาดนี่เอาตัวนี้มันมาลวกตีนสั่น
หมดเลยนะสู
เฮ้ยนี่ไม่ข้าวเนาะ
เดี๋ยวมันจะความแยกแยะ
บ่าวควันมาละตักเอาตักเอาบ่ปากบ่ว่าพี่น้อง
<laughs> เพิ่นมานำหลัง
น่าจะมันหมดตักโตของกูพอดีแล้วกูจิกเลยได้นี่ อันนี้อันรอ
ร้อยพี่น้องเลย
อะไร
สวัสดีป้าลุง
แซ่บบ่บ่าวขวัญ
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง
สุดยอดเลยว่าซั่น
อีหยังโอโนโอนาวอยู่ข้างหลัง
บ่าวขวัญน่ะสิเบิดโตหนึ่งแล้วบ่าวขวัญ
แม่น ลงในโทรศัพท์นะ ไผเปิด อาเต้น้อย จำได้แล้ว ขาตั้งกล้องเคยดีดโทรศัพท์คือโตปู
สาวซุยกับน้องมิตรก็กินหากะเบิดข้างหนึ่งป้าลุงเอ้ย
อย่าว่าว่าน้องมิตรสาวซุย
สาวซุย
สาวซุยนำผู้เดียว
สาวซุยนำผู้เดียวว่าซั่น
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
ต่อไปก็อีกข้างหนึ่ง
11 นาทีนี่คือนานจบแท้บ่ ปลาสิเบิดเป็นโต
ข้างก็ข้างคักข้างแน่เนาะ จนบ่เหลือชิ้นจักชิ้น
กินแล้วแหละป้าลุงเอ้ย กินแล้วแหละบาดนี้
หอมนึกว่ามันอะไรกันนักกันหนา
ป้าเพิ่นมานำหลังป้าลุงเอ้ย
มา มาก็ได้สองโตเมือ
เอาได้สองโตเมือว่าซั่น
แล้วยังไงลูกหล่ะ
ลาเด้อป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุงเด้อ สบายดี